เทศบาลวังกรดนะครับ ทางเจ้าที่ของเทศบาลนี่ ต้อง ทำงานทั้งกลางเวลากลางคืนนะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะ
วันที่1ครับ
จนถึงวันที่1
จนถึงที่1 เมษายน
จนถึงวันที่1 เมษายนนะครับ อันนี้ก็ 2-3 วันแล้วนะครับ ฉีดพ่นยา แล้วครับป้องกันเชื้อนะครับ ทั้งพ่นทางพื้นนะครับ และพ่นทางอากาศนะครับ อันนี้คือทีมงานเทศบาลนะครับ เจ้าหน้าที่กลางคืนเนี่ย ยังไม่ได้พักผ่อนกันง่ายๆนะครับต้อง ทั้งเขตในเขตเทศบาลวังกรดไอ้พื้นนี่ก็ลาดด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือที่พ่น ขึ้นบนทางอากาศด้วยนะครับ นี่คือ อีกเหตุผลหนึ่งที่พิจิตรเรายังเป็นสีเขียวยังปลอดภัยอยู่นะครับ ในขณะที่หลายจังหวัดเนี่ย จังหวัดใกล้เคียงอย่างพิจิตรไอ้พิษณุโลกเนี่ยก็เริ่มมีแล้วนะครับ อันนี้ระบบการป้องกันของเทศบาลวังกรดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานหนักกันหน่อยนะครับช่วงนี้ครับ ทางเจ้าที่เทศบาลยังไม่ได้พักผ่อนกันนะครับ ต้องลุยงานกันจนถึงวันที่1นะครับ เจ้าที่เทศบาลต้อง นะครับ ป้องกัน แสงไม่พอนะครับแล้ว แต่ก็เห็นนะครับ เห็นเจ้าที่เราทำงานหนัก จนถึงวันที่1นะครับ จนถึงวันที่1 เมษายนนะครับ อันนี้ก็2 วันที่ผ่านมา 2-3 วันแล้วนะครับ 2-3 คืนแล้วนะครับ ทั้งทางพื้นแล้วก็ทางอากาศนะครับพ่นหมดนะครับ นี่พิจิตรเราถึงยังปลอดภัยอยู่นะครับ โดยเฉพาะวังกรดเนี่ย ระบบการป้องกันเราทำต่อเนื่องนะครับ จนถึงวันที่1นะครับ เอาถนนทุกสายในเขตเทศบาลวังกรดนะครับ ที่ในความรับผิดชอบของเทศบาลวังกรดเนี่ย ปูพรมเลยนะครับ ทั้งพื้นดินทั้งทางอากาศนะครับ พ่น กันต่อเนื่องนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าบ้านง่ายหรอกครับ ก็ต้องลุยงานกัน ยาวเพื่อช่วยกันระงับป้องกัน ไม่ให้มันเข้ามาใกล้พื้นที่นะครับ ทำเต็มที่มาหลายวันแล้วนะครับ 2-3 วันแล้วครับ เจ้าที่เตรียมความพร้อม วางแผนงานกันนะครับ จะวางแผนงานเตรียมลุยงานนะครับ แสงไฟอาจจะไม่พอนะครับเราไม่ได้ใช้ไฟช่วย แล้วก็วางแผนงานเตรียมลุยงานกันแล้วนะครับ ทางเจ้าที่ก็เตรียมลุยแล้ว แต่ละแผนกนะครับ อันนี้พ่นทางพื้นด้วยนะครับ พ่นน้ำยาทางพื้นด้วย แผนกพ่นทางอากาศก็เตรียมตัวแล้วนะครับ เตรียมลุยแล้วนะครับ มีเสียงเพลงเป็นเพื่อนนะทำงานนะครับแก้เหงาด้วยนะครับ นี่ครับทีมงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเรา ลุยงานหนักนะครับช่วงนี้ครับ ช่วยระงับป้องกันนะครับ ทีมใหญ่เลยนะครับเจ้าที่เทศบาลนี่ทุกฝ่ายนะครับ เตรียมลุยงานกันเต็มที่เลยครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาววังกรดนะครับ ของลูกหลานชาวพิจิตรด้วยแหละครับทุกคนนะครับและประเทศไทยด้วยครับ เจ้าที่ลุยนะครับ ไปแล้วครับแผนกพ่นทางอากาศก็ เข้าสู่สนามรบแล้วครับ